สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เจนกำลังจะไปหานมสดนะคะ ลูกสาว นมสด <laughs> และนี่กำลังจะกลับไปหาลูกสาวแมวค่ะ เจนนี่มี ลูกสาวแมวนะคะ ขาวขาวสวยๆและนมสด ลูกสาวเจนนี่ขาวมากสวยมากค่ะ เจนนี่จะไปหานมสดค่ะ เว้ยตาลายไหมเนี่ย
เที่ยวบินนี้คือเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามห้าห้าสี่ค่ะ เอฟ ดี สามห้าห้าสี่ ซึ่งจะนำท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยานน่านนครจังหวัดน่านขอบคุณค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard AirAsia. This flight number is F D three five five four. F D three five five four bound for Nan Nakhon Airport, Nan Province. ขอบคุณค่ะ
ครับจะเริ่มทำการนับจำนวนผู้โดยสาร ขอความกรุณาทุกท่านนั่งประจำที่และงดใช้ห้องน้ำในช่วงเวลานี้ครับ ขอบคุณครับ
ถึงแล้วค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Welcome to น่านนคร Airport.
Okay, okay, okay.
Welcome to น่านนคร
Alright, alright, alright.
ที่นี่ตอนนี้
Okay, okay, okay.
สิบหก องศานะคะ <laughs> คะนมสดคะ ทำหน้าสวยๆหน่อยค่ะโอ้ยง่วงแย่แล้วไม่ง่วงง่วงลูกไม่ง่วง ง่วงสุดๆในโลกเลย ค่ะแม่พาหนูไปนอนแล้วหนูหิวข้าวใช่ไหมคะเนี่ยหิวหิวใช่ไหมคะ หิวใช่ไหมคะคนสวยหิวใช่ไหมคะ โอ้ยแม่ตาปิดแล้วลูกป้าป้าป้าแม่พาไปนอนละ พาไปนอนละไม่ไหวละ โอ้ยไม่ไหวละแย่แล้ว แย่แล้วอีแม่แย่แล้วไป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 นอนไปนอนไปนอน โอ้ย อากาศเย็นนะเนี่ย อืม กินสักนิดนะถึงจะได้นอนละ โอ้ยแม่ยังไม่ได้อาบน้ำอะไรสักอย่างเลย ตายละ ห้าทุ่มกว่าละ